โอเคพี่ติ๊ดเบเกตตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ไปอยู่กันในเกม Ark Survival part สองของเรา โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างใน part ที่แล้วนี่เราทำการสร้างเรือไว้ใช่ไหมพี่อ่าใช่ไหมเบเกตนี่โอ้โหดู
ไปแล้ว
เรือของเราก็ยังไม่ไปไหนนะครับแล้วเพราะว่าเราทำการถ่ายต่อเลยนะนะก็สำหรับ part ที่แล้วเนี่ยเราเราอยากจะเขาเรียกว่าทำเกี่ยวกับ saddle ให้มันใช่ไหมเราจะได้แบบว่านกเราจะได้บินได้แต่ว่าตอนนี้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือโคตรไอ้เขี้ยมเลเวลสามสิบเก้ามันไม่ยอมเดินนะ
ใช่ มันปักไปแล้วอะ
เออเนี่ยมันมาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเว้ยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งมันไม่มาทำไงดีอ่ะ
หายต้องเสียสละเลย
อาจจะต้องอาจจะต้องสังเวยนะ
เฮ้ยลองให้มันสลบสักรอบหนึ่งไหมเฮ้ย ลองให้มันสลบดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ไหมได้ไหมทำไมมันไม่ทำตามคำสั่งอ่ะ
นั่นดิ
ดูดิกูมันบั๊กแล้ว มันพังแล้วไอ้ตัวเนี้ย ฆ่ามันเลยมันพังแล้ว
เอาจริงดิ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปจับเอาก็ได้นะเราเชือดมันดีกว่าเว้ย
โอ้โอ้ยตีกันดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอกโอ้ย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 เฮือ
เป็นลมแล้วเป็นลมแล้ว
สลบไปแล้วสลบไปแล้ว
นี่สลบก็ซ้ำต่อไงรออะไร
เฮ้ย
ตีตีตีต่อ
นี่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 กูต้องการหนังโว้ยต้องการหนังนี่ไง โอเคเรา เราข้อในเคียบเลยว่าเจ็ดขึ้นเรือเลยไป
ไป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 
ให้ให้มันบินตามมาเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเกาะที่มันดีกว่านี้เว้ย
Let's go
ในนี้มีในนี้มีเนื้ออยู่นะ
โอเคโอเค
กูกูใส่เนื้อไว้
กำลังมากินเลย
เอ้า
เอา เอาอะไรอ่ะ
อ๋อ
เอ้า
อะไรฮะ
อะไรอ่ะ
เอาตายเลยไอ้เหยียบไฟที่เดียวตายเลย
เลือดไม่น้อยขนาดนั้น
โอ้ยพี่มึงเก็บเนื้อไว้เฮียอะไรเยอะแยะเดี๋ยวไอ้สัตว์เนื้อมึงโคตรเยอะเลยพี่
ไหนมา
เอาเนื้อ เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้เดี๋ยวมันเน่า
มึงก็เออมึงใส่ตู้เย็นนี่มีตู้เย็นอยู่ตรงนี้เห็นเปล่า
โอ้มีตู้เย็นด้วยเหรอ
เออมีตู้เย็นอยู่
ว่าตู้เย็นในยุคนี้เนี่ยนะ
เขาเรียกว่าการถนอมอาหารด้วยเข้าใจป่ะชีวิตใช้ในตู้เย็นในพวกนางโง่ โอเคไปแล้วนะไปละ
โอ้
เฮ้ยศพมึงโหหนวดขาว มึงดูหนวดขาวยืนตายอยู่ข้างหลังโอ้มาแล้วพวกเราผจญภัย
แล้วแล้วนก
เอานกอ่ะ
แล้วนกอะ
นกไปไหนอ่ะ
เอาชุดไปไหนหมดอ่ะ
ช่วยก็อยู่ช่วยก็อยู่ในหนวดขาวอยู่ตรงนู้นเนี่ยไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้นกอ่ะ
เนี่ยมึงเอาเอาไปเห็นพี่เอาโอยาชีไม่พี่อะไรเลย ตายตัวเปล่าเลยอ่ะ
วัวมาแล้ววัวมาแล้ววัวมาแล้ว
สลาย
แต่แต่
ช่างหัวนกมันเถอะนะเดี๋ยวเราไปจับเอาดาบหน้าก็ได้แหมรู้อยู่ taming มันเร็วถูกป่ะ
เอ
เออแค่นกตัวเดียวนกตัวเดียวอย่ารอเลยโคตรไอ้เขี้ยมอยู่ในน้ำมึงเห็นไหมเมื่อกี้ข้างหน้าเลยไม่มีธนูเลยเรามีธนูไหม
บอกลา ข้างหน้าเลย เออกำลังจะคราฟอยู่พอดีเลย
ข้างบนโคตรไอ้เขี้ยมอยู่ข้างล่างเนี่ยดำลงไปไงมึงดำลงไปมึงได้เกิดใหม่เลยลองดูดิ แต่ตอนนี้เราต้องการเตียงเว้ย
โอเค
สิ่งที่เราจะเป็นเราต้องการเตียงโอ้โหมึงดู
เราต้องการหนังไปทำเตียง
มึงดูข้างหน้าเราดินี่มันอะไรวะโอ้สมกับเป็น ดี แอล ซี ใหม่
เออ
เฮ้ย
อะไรวะเฮ้ยคนเข้มตายแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้
มันต้องโดน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่มันคือโลมา
โดนอะไรที่ อ้าวลงมาเหรอ
โลมามันตายมันน่าจะโดนข้อในเขี้ยมกัดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆไปเก็บเนื้อมันดีกว่า
หัวขาดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหันหันหันท้ายมึงนะมึงรีบตีแล้วมึงรีบรีบรีบว่ายขึ้นมานะโอเคป่ะเพราะถ้ามึงไม่รีบว่ายขึ้นมาแล้วก็มึงจะจะกลายเป็นมันมึงเข้าใจใช่ไหม
โอเค
พี่รีบตีดิพี่
กำลังกำลังลองกำลังลอง
รีบตีเร็ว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 
มันลอยอยู่อ่ะตีไม่ได้
ตีดิ
เฮ้ยเดี๋ยวบุ้มบุ้มบุ้มใครเข้ามาบุ้ม
ขึ้นเรือดิขึ้นเรือดิ
บุ้ม
โอ้ยขึ้นเรือดิแม่
โอ้ย
ไอ้เบขึ้นเรือโอ้ยเชี่ยเกือบไปแล้วไอ้สัส
โอ้ ยขาขาดข้างนึง
ผมทำเตียงแล้ว
โอ้ โอเคโอเคเตียงแต่เตียงนี่มันใช้ได้ทีเดียวพังนะ
เอาเลยไอ้ใช้ใช้ไปก่อน
เออเออเออตรงเนี้ยเห็นป่ะมันมีแมงกะพรุนด้วยระวังนะ มันจะ lightning มึงตายคาน้ำเลยระวังนะกูจำได้ครั้งหนึ่งกูเคยตีแมงกะพรุนกับไอเพียแล้วก็เอามันมากินไว้โคตรโง่เลย เราอาจจะดูตามขอบขอบก่อนแล้วถ้าบางทีเราอาจจะได้หน้าไม้เลยรู้ป่ะ
โอ้
เพราะขอบขอบขอบกล่องมันจะมีพวกเป็นพวกกล่อง
หืม
supply drop เว้ยในบทปกติใน map ปกตินะมันมีแต่กูไม่รู้ว่าในนี้มันมีไหมนะ เมื่อกี้กูเห็นอะไรในน้ำแปลกๆด้วยล่ะ ถ้าเป็นจระเข้มันจะโฉบเราลงไปได้ด้วยนะ <laughs> โคตรไอ้เคไงเฮ้ยสไปเดอร์โซล่า
ไหน
ไหน
นั่นไง
โห
สวัสดี
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมันมาทำเรือ
ฮัลโหล
ดีเพื่อน
เรามันทำเรือเราพังนะมึง
ฮัลโหลฮัลโหล
อย่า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 ขอร้องขอร้องขอร้อง
กูยิงอยู่ยิงอยู่ บายบาย
บ๊ายบาย
ไอ้เดี๋ยวนี้เป็นตัวล่อไปเดี๋ยวเขามาเกิดวันนี้นะพวกมึง
ไอ้เค้ก ไอ้เค้กมา
เก็บไป ไอ้ของไปหมดเลย
เค้กบาย
ของไปหมดเลย
โอ้ไปเกตเกิดที่เดียวเตียงระเบิดเลยอ่ะ
ของไปหมดเลยอ่ะไม่เหลือเลย
มันย่ำที่เราตายเลยเมื่อกี้
ทีเดียวหายไปเลย
กูไม่เคยกดเตียงอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะลืมเหรอ
ขอเข้าปากเลยได้ไหมงับ กดยังไงเกิดเตียงอ่ะไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลยอ่าที่ไหนก็ไม่รู้ ไอ้โดนดึง
มึงอยู่ห่าง อยู่ห่าง
ไอ้หยุดหยุดมาหยุดกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างหยุด
อ๋อเออเกมนี้มันดึงกันได้ดีกว่านี่ลากเลยเป็นไงพี่เป็นไงพี่อยู่ใกล้กูยัง
กด
ถอยถอยมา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 
ไปบ้ามึงอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังพวกมึง
มึงว่ามันรอดไหมเป็นเกม
อาจจะไม่
ถอยมาถอยมา
เนี่ยกูถอยมาแล้วเนี่ย
กูรอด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 
โอ้กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
อ่านั่นแหละนั่นแหละกูรอดแล้ว มาขยับอ่ะ
น่าจะตกน่าตกใจน่าดูเลยเมื่อกี้ได้ยินเสียงด้วย
เสียงดังแกรกเลยเมื่อกี้เสียงกด
เอ้ยยืนเฉยยืนเฉยยืนเฉยกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเมกาโลดอนมาแล้ว
ยืนเฉยยืนเฉยเชื่อกูเชื่อกู
อยู่ อยู่อยู่ท้าย เมกาโลดอนอยู่ท้ายเรือเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่กูมาแล้วกูมาแล้วโอ้
เฮ้ยไอพีมาแล้วไอพีมาแล้ว
สามตัวเลยสาม
รีบขึ้นมาแล้วรีบขึ้นมาแล้วรีบขึ้นมาแล้ว
ขึ้นอะไรกูเขาเปิดมากูเจอมาเลยอ่ะ
กูอยู่ข้างหลังมึงอ่ะ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
<laughs>
ไอ้ไปไกลๆก่อนดิกูเกิดไม่ได้ ไปไกลๆก่อน
แย่แล้วเหี้ยมีเกิดไม่ได้ซวยละเตียงไม่ทำงาน ไอ้ไอ้พีพี่อยู่นี่ไอพีอยู่นี่เห็นปะ
ไปไป
เออกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
ไหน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 
นี่นั่นนั่นข้างหน้าเราอะทำไมมันไปเกิดในทะเลวเกิดจากทะเล
เม เม เมเมกาโลดอนอยู่แถวนี้นะพี่พี
อ่ะพี่พี่พี่รีบขึ้นมาพี่รีบขึ้นมา
ขึ้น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 
ขึ้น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 
ขึ้นมาเร็ว เมกาโลดอนอยู่แถวนี้ขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
โอเคโอเคลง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 ้
โอ
โอเครอดแล้วรอดแล้วเยี่ยมโอเคเดี๋ยวกูว่าเราต้องต้องลุมมันค่ายตัวนี้แล้วล่ะเนี่ยไอเต่าพวกเนี้ยเพื่อเอาคริสตินมันมาเว้ย
ไปเลย โอ้ไปทำที่นั่งเหรอ
ใช่เพื่อทำที่นั่งมันแต่เราต้องหาในปริมาณเยอะๆเลยแต่อย่าไปฆ่าไอ้เหี้ยไทรเซราทอปได้เดี๋ยวเราตายกันหมดเว้ย
น้ำมันเต่าใช่ไหม
แทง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  Silver Chariot แทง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 ไอ้นี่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 แทงแทงแทงมันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายมันแดงแล้ว
ไปมันเริ่มต่ำแล้ว ไม่
นี่ปลาใส่หัวปลาใส่หัว
ไม่
เรียบร้อยเออเอาขวานตีมันบอกว่า
เรียบร้อย เดี๋ยวว่าใช้ pickaxe
pickaxe จะได้
เฮ้ยพี่พี่ pickaxe ได้เคอร์ตินมันได้เท่ามันได้เท่ากันเหรอเจ็ด
อ๋อไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่าหนังก็ได้เยอะดีนะโอ้เรามีหนังเรามีหนังเยอะมากเลย
เฮ้ยขับกองให้แล้ว
ครับกองได้แล้วเหรอไล่สาระขนาดนั้นเลยอ่ะ
ลั่นกองรบตอนออกเรือไง
โอ้บุเรงนองเหรอ
เม เมกาโลดอนจะได้กลัว
ถุงยาบาเล่โอ้เรามีเคราตินเยอะมากเลยอ่ะหนังสองร้อยหนังสี่ร้อย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้
โอ้
นั่งเอาเลย
กองชุด
ขับขับให้ขับไปตีไปไม่ต้องกลัวนะแน่ตึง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  เท่มากไร้สาระยิบหายเลย ยังยังไอ้เหี้ยนี่ยังไอ้เหี้ยนี่ยัง
ยังเล่นยังเล่นอยู่
อยากจะเล่นอยู่ มึงเลิกเล่นกองเหี้ยนี่นาทีนี่รำคาญมึงลงมา
นี่ไงเตาเผาพี่พีมีเหล็กใช่ไหมเนี่ยเอามาเผาเลย
โอ้ ไอพี่มึงเลิกตีแล้วมันโดนหูไอ้สัตว์นี่เออ
กูลืมไปว่า เหล็กกูไปกับน้ำละ
ไม่เป็นไรผมมีเหล็กอยู่หน่อยนึง เยอะหยุดเลย
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เลิกตีกองนี่กูจะกดให้มันระเบิดไปเลยเว้ยกองเหี้ยเนี่ยโอเคกูว่าเราได้เวลาแล้วเราไปอย่างที่นี่ดีกว่านะเราน่าจะ
เอา หัว
เราน่าจะกอบโกยอะไรอะไร
หัวชนหินล่วงล่วง
โอ้ยตายเถอะไม่ได้ไปนั่นดีเอาไหนๆก็ไหนๆเก็บไอ้เหี้ยซากเหี้ยมาด้วย เฮ้ยเรือกูเหี้ยแล้วเนี่ย
เรือบก
มาแล้ว
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
ไปไปเก็บไปเก็บซากไอ้เหี้ยนู่นมานู่นไปเก็บซากตัว
ตั้งตัวเลย
อ๋อนี่เห็นแล้ว
หลังอ่ะเออเอามาด้วย
<laughs>
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหตาย
โอเคได้เวลาแล้วเราไปหาที่อื่นกันดีกว่า
มันล่วงอะอะไรวะ
มันก็อยู่ข้างหน้าเล
โอเคโอเคโอเคอยู่ข้างหน้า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 
ย เอออย่าไปอยู่ข้างหลังเดี๋ยวมันล่วงไอ้อยู่ตรงนี้เนี่ยเออ
โอเคอะล็อก อ่ะล็อกตัวล็อกตัว
ล็อกเข้าไปเลยเออนั่นแหละ
เห็นสีแดงไหมหัวอะไรโผล่ก็ไม่รู้อะ
โหเนี่ย เนี่ย เนี่ยโคตรใหญ่
อะไรเออ
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นหัวแดงๆอ่ะเนี่ยเนี่ย
หัวแดงๆเหรอ
อาจจะตายนะ
เอาเอาตายไปแล้ว ซาก
ยืนยิ้มนอนยิ้ม <laughs> สู่สุคติยืนยิ้มไอ้เหี้ยตาเหลือกเลย น่าจะเจออะไรที่น่ากลัวมานะพี่มันน่าจะกลัวมากเลยนะตาเหลือกขนาดเนี้ย
ใคร
ขี้แตกแล้วเออไม่ไหวแล้วเพื่อน จังหวะคนพ่อคนแม่เลยไอ้เหี้ย บอกแล้วเหี้ยจังหวะคนพ่อคนแม่เมื่อกี้สัตว์
เฮ้ยนกเหล็กตัวนั้นนะถ้าเราจับมาได้เราจะเท่มากเลยนะผมพาหน้า
ไหนนกไหนนกเหล็กของมึงวะ
หน้าตัวสีฟ้าเห็นไหมเหมือนกิเลนอะเหมือนกิเลนไหมวะเดินก่อ
ไหน มึงตรงไหนวะ
ตรงนู้นอะตรงนู้น อะตรงนั้นอะ
มึงขอก็หาแม่ไม่ดูเลยสัตว์
เดี๋ยวไปรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
อ้าว
ไปแล้วบาย
ไอ้บีบี lightning มาหามึงแล้วบี
อย่าอย่าจะหนีดิ
ไม่ได้หนีกลับเรือกลับหัวเลย
โอเคโอเคโอเคเราเราจะ ไอ้เหี้ยนี่อย่า อย่า
ไล่อะไรน่ากลัวที่สุดพี่ฮะ
อะไรจะนิ่ง
พี่ lightning ให้ดูหน่อยได้พี่โดนไล่
อย่า
โดน
อย่า
lightning
โอ้ แข็ง แข็งเลยโป๊ม
ไอ้ไอ้คนคนจะลามไม่คนจะลามมาไหม
โอ้ยมันจะมันจะ
คนจะลาม คนจะลาม ไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไร
ของเยอะนะเมื่อกี้เยอะมาก
ตรงนั้นเหรอ
เออตรงนั้นอ่ะ
มันเก็บไม่ได้หรอกพี่อ่ะลองดูลองดูอ่ะ
เอาเอาลองดูอ่ะเห็นแสงพุ่งขึ้นมาไหม
ไม่เห็นเห็นแค่มึงคนเดียว
ไม่เห็นเลย
ตรงซ้าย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 ตรงไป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 เออ
แล้วตรงตรงตรง lightning ตัวนั้นเหรอ
โอ้แล้วด้านด้านล่างมีฉลามฉลาม
ปะตอนมึง
อะไร
มฤตยูดูดูมันมีออร่าดิ
ทำไมมันส่งไฟช่วยคุกอะไรล่ะ
มึงกล้าสู้กับตอร์ปิโดวะ
โอ้
พี่พี่ลงมาดิ
อืม
มัน
เราไปเก็บ
ไฟชาร์จ
กัดทีเดียว
เราเราไปเก็บเราไปเก็บเราไปเก็บ
โอเคโอเคโอเคไปละ
เหมือนกัดทีเดียวเรือจะพัง
โหมันกัดกูเหลือแต่กล่องเลยอะ
Lightning
เดี๋ยวปิรันย่า
ไอ้พวกมันอะไอ้กูตลอดเลยว่ะ
ไอ้แม่เกตมึงระวังตกแล้วเว้ย
เดี๋ยวปิรันย่ากัดไป
รอรอมาต่อมาขอเก็บนิดเดียวนิดเดียว
ฮึบพี่ในจังหวะนั้นฮึบ
อยู่ ฮึบ
แล้วก็มีลูกมันอีกข้างหลัง <laughs> สองอีกสองสี่ตัวเลยพี่
ในในกล่องกูว่าในกล่องกูว่า
ไอ้เหี้ยพี่ต่อยไอ้เหี้ยพี่ต่อยไปโดนมาแล้วพี่
ไอ้พี่พี่ห้าตัวเลยมันจะ
ไอ้แม่ แม่
มันกัดที่เราตายเลย
มันมันมันห้าตัว
โคตรน่ากลัวเลยแต่ตรงนี้เหี้ยกูไปละแต่การเดินทางบนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นดีนะยิ่งเฉพาะคนตกลงไปในน้ำ
ไม่ก็ เขาตกไปก็
อ้าว อ้าวพี่
เออแต่เราเราก็ไม่ได้มีเลือดออกแม่ทำไมฉลามถึงได้กลิ่นแล้วก็ว่ายมาอย่างรวดเร็วอะ ห้าสิบเมตร โอ๊ย
ไปเกตต่อยไปเกตต่อยมันไปเกต
อะไรยิงกระโดดเลยกู
ผมลองยิงดูนัดหนึ่งว่าโดนไหม
อีนัดนึงดิ
ตายแล้วเลือดหมดแล้ว
ไปเกตเอาเลย
ไอ้เหี้ย
กัปตันสั่งก็ต้องยิง
คนที่ตกเรือไปแล้วต้องกลับไปกบฏด้วยไอ้ไปเก็บมึงดูเมืองตรงนั้นดิว่าเหมือนคริสตัลเลยยอดเลยว่ะ
มันจะมีตัวอันตรายอยู่แน่เลย
เออเดี๋ยวอาจจะขึ้นฝั่งที่นั่นกันน่าดีไหม
ไม่มีแสงเลยด้านซ้ายเลยกลมๆอ่ะ บอยเกนกี
ว่าตัวอันตรายอยู่อยู่ใกล้ๆกูหมดเลย
มึงมึงไม่รู้จักพระจันทร์จริงๆเหรอ ไอ้ไปเก็บมึงไม่รู้จักพระจันทร์จริงๆเหรอ
ตอนนั้นนั่นพระจันทร์เหรอมันอยู่มันดูเล็กมากนะ
พระจันทร์ในนาโก้มันพระจันทร์
เออมันเล็กอะกูว่าเห็นเล็กๆเหมือนกัน
มันเล็ก มันเล็กมันเล็กสีฟ้าเล็กๆอ่ะ
เออ
มันอยู่บนเกาะแล้วพี่ไม่ใช่ข้างบน
ไหน
มันรู้จักบอลเกงกิเออรู้จักแต่พระจันทร์เออ
น่า หนักหน้า มันบอลเกนกีอะ
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์นี่
ไอ้มึงลงมาดูใต้ทะเลดิฉลามว่ายตามกูเสียตัวเลยเชียว
โอเคงั้นกูเจอกันกูหยุด
อย่า
แต่เขาอยู่ไกลจากเรามากนะ เขา
เอามึงไปเดินเรือไปพอ
ชิด
อ่ะเดี๋ยวกูรอ
พอแล้ว มันว่ายมาเร็วจังวะไอ้โบมันก็น่ากลัวเลยเชี่ยนี่ อ่า
ไอ้มาดูอะไรฉลามมาดูฉลามว่าหลังเนี่ย
ไอ้ลุมกิน ลุมกินโต
โอเคไม่สิ้นเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็ Ark Survival นะสำหรับ ดี แอล ซี นี้ก็จบไปเป็น part ที่สองแล้วเป็นยังไงก็บ้างนะ part นี้รู้สึกว่ากูรู้สึกว่าสนุกมากเลยนะ part นี้โอ้โหโดยเฉพาะตอนมึงนี่โดนฉลามแดกนี่ขำก้ากันเลยทีเดียวเชียวนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบ่าวบูมพิซิตและเบรกเกตต้องขอขอบคุณขอบใจกันไปแต่ thank you นะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นนะฮะก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel และสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอ part หน้าบ๊ายบายจ้
บ๊ายบา
บ๊าย
า
ย
บาย